สื่อต่างชาติโดยหนังสือพิมพ์ของประเทศจีน ยกย่องเชิดชูหลวงปู่สวง อริยสงฆ์เหนือโลก เปรียบดังจี้กงของเมืองไทย ซึ่งจี้กงเป็นพระภิกษุที่ชาวจีนให้ความเคารพนับถือ ดุจดังพระอรหันต์กลับชาติมาเกิด เพื่อโปรดมนุษย์โลก ท่านมีจิตใจดี มีความเมตตา เข้าใจในความทุกข์ยากของชาวบ้าน ชอบช่วยเหลือผู้ที่ทุกข์ยากลำบาก ชาวบ้านที่เดือดเนื้อร้อนใจ จึงมักจะมาขอความช่วยเหลือ และยังช่วยรักษาชาวบ้านที่เจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคต่างๆอยู่เสมอ ชาวจีนจึงต่างขนานนามท่านว่า จี้กง พระพุทธที่มีชีวิต
ผมนายมาลัยทรัพย์บริบูรณ์ชื่อเล่นชื่อหม่องหรือหม่องกับผมมีความศรัทธา หลวงปู่สวง เป็นอย่างมากที่ความศรัทธาคือได้รู้มาจากหลวงปู่แหวนกายพันธสาโลซึ่งให้ผมไปกราบ ไหว้ท่านให้ได้ แล้วก็ได้รู้อะไรดีๆได้สิ่งอะไรดีๆของหลวงปู่ มีทั้งบาทของหลวงปู่ที่พี่สามารถ นางรองได้มอบให้แล้วก็ ผ้ายันเป็นจีวรที่ท่านเขียนกับมือไว้ก็พี่มากก็มอบให้ผมเป็น เหมือนว่า เป็นของเราที่ปู่มอบให้แล้วก็ได้ประสบการณ์จากหลวงปู่เยอะเหมือนกัน ประสบการณ์นี้คือผมได้ไปกราบสรีระสังขารของท่าน ที่วัดไผ่พัฒนา ได้เจออะไรดีๆเยอะ แล้วก็มานั่งสวดมนต์นั่งสมาธิที่กระท่อมบรรลุนก็ได้พบสิ่งอะไรที่แปลกๆที่กระท่อมละสังขารของท่านคือได้เห็นแบบท่านได้มาได้สัมผัสกับตัวกับผม นะไอ้สิ่งนี้มันอยู่ที่ความเชื่ออีกไงได้มาผมได้นั่งสวดมนต์นั่งสมาธิช่วงตี 2ถึงตี 5อย่างเงี้ย ท่านก็ได้มาแบบได้สัมผัสกลิ่นให้ผมสัมผัสได้เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งผมได้พา พวกญาติพี่น้องเนี่ยไปกราบหลวงปู่ที่ วัดไผ่พัฒนา หลายหนมากวันหนึ่งได้มีแบบขับรถมาถึงจากอีกประมาณ500เมตรน่ะก่อนถึงกระท่อมบ้านลุนจะเลี้ยวเข้าอ่ะได้มี งูสีดำตัวใหญ่เท่าแบบป้องแขนนะฮะใหญ่มากดำเมี่ยมเลยแล้วก็ เลื้อยตัดหน้ารถไปรถผมทับอ่ะจนคนที่รถเขาบอกว่าแบบผมไม่น่าเชื่อว่าผมจะทับไงฮะ บอกว่าทิศ ทับงูแล้วทับงูแล้ว แล้วผมก็ได้จอดรถดูก็ไม่มีงูสักตัวหนึ่งแม้กระทั่งดูกล้องหน้ารถพอเข้าไปในกระท่อมบ้านลุนก็ได้พูดให้กับแอมแม่แอมแม่ยายแอมฟังและภรรยาเขา แอมก็ได้บอกว่าปู่เขาคงจะไปรับพี่แล้วมั้ง กับผมเขาก็ได้บอกว่าดีบุญบารมีปู่ยังมารับลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งที่กับผมเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ ผมได้แบบไปบ่อน้ำมนต์ที่ท่านโยนพระทิ้งอ่ะ ทั้งหมดเลยลงในบ่อนั้น ผมได้แบบก้มไปแล้วโทรศัพท์ตกไปในน้ำเนี่ยผมเป็นคนได้ลงไปงม โทรศัพท์เกือบ40 นาทีไม่เจอจน เฮือกสุดท้ายที่ผมขอกับท่านว่าปู่ครับ หรือพ่อครับผมขอถ้าไม่เจอนี้ผมขอไม่งมแล้วแล้วผมก็ดำลงไปถึงก้นเน็ตเอามือไปแตะแตะอยู่บนเนิน และเชื่อไหมว่าโทรศัพท์อันนั้นนะมาตากแดดเช็ดเช็ดเช็ดนะ แล้วก็ใช้ได้ปกติไม่มีช็อตเลยแม้กระทั่งไปให้ที่พันทิพย์เขาดูเขาว่าไม่น่าเชื่อมันเป็นไปไม่ได้แต่สิ่งนั้นมันเป็นไปแล้วจริงๆ และบ่อนั้นก็คือบ่อที่แบบว่าห้ามลงเลยก็ผมก็ได้ลงไปอาบลงไปนำน้ำแล้วก็ได้เอาดิน มาทำเป็นมวลสารของพระ หลวงปู่เพื่อสร้างวัด แล้วก็ มาช่วยทางกระท่อมบ้านลุน สร้างศาลา นะฮะ ก็มันก็มีหลายๆอีกหลายอย่างที่ท่านเวลานั่งแต่ก็เหมือนจะมาเอากลิ่นมาให้ผมได้แบบ กลิ่นสรีระสังขารของท่าน มา ให้สัมผัสได้กลิ่นบ่อยมาก แล้วก็มาในนิมิตฝันคือมาสอนแล้วก็ลงหัว ลงกระหม่อมให้ นั่งแค่อันนี้มันเป็นสิ่งที่ มันอยู่ที่ความศรัทธาความเชื่ออีกอย่างหนึ่ง ก็ผมก็ตามหลวงปู่มาเรื่อยๆจนแบบ จนแน่ใจว่าแบบ ไปทุกที่เขาก็เรียกผมว่า องค์สวงองค์สวงเหมือนกัน
สวัสดีนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับท่านผู้รู้เกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงปู่สวง
ครับ
<laughs> ไม่ทราบว่าหลวงปู่สวงนี่รุ่นไหนครับ
วันนี้นำมาให้ชมนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะครับปี 40 ครับ
40 นี่ก็ 20 กว่า 23 24 ปี
ใช่ครับถ้านับก็ประมาณ 23 ปีครับ
แล้ว หลวงปู่สวงรุ่นนี้หายากไหมครับ
หายากครับในสายหลวงปู่สวงก็ถือว่าเป็นเหรียญที่แพงที่สุดของหลวงปู่ครับเหรียญเทวดาเล่นดินนะครับ มี2เนื้อครับทองแดงและอัลปาก้าครับ
ไม่ทราบว่า สร้างขึ้นมาเนี่ยเยอะไหม
ทองแดง 1,000 เหรียญอัลปาก้า 1,000 เหรียญนะครับ
อย่างละแค่ 1,000 เหรียญเท่านั้น
ใช่ครับ
แล้วถ้าพูดถึงเนี่ยคนเขาจะเช่าไปบูชาเนี่ยแพงไหม
ราคาประมาณ 30,000 ถึง 50,000 บาทนะครับณช่วงเวลานี้ครับอยู่ที่สภาพครับ
30,000 ก็สภาพก็อาจจะสู้ 50,000 ไม่ได้
ครับ
แล้วก็มี2แบบ
จะมีเป็นเนื้อกระไหลทองด้วยนะครับแบ่งไปลงกระไหลทองอย่างละ100เหรียญนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่มีจริงนะครับมีตัวจริงให้ดูครับ
อย่างเงี้ยขอถามหน่อยไม่ทราบว่าจะดูยังไงถึงจะเป็นของแท้และของไม่แท้หรือของเก๊พูดง่ายๆนะ
ครับ ครับ
มันก็ราคาก็พอสมควร
จดจำง่ายๆครับเหรียญเทวดาเล่นดินนะครับจะไม่มีห่วงนะครับ ถ้ามีห่วงนี่ไม่ใช่นะครับอย่าไปเชื่อใครนะครับเทวดาเล่นดินปี 40 มาตรฐานนิยมไม่มีห่วงนะครับ
โอ
จะบอ้กว่าได้รับจากหลวงปู่พ่อแม่ปู่ย่าตายายให้มาก็ อย่าไปซื้อครับเหรียญที่มีห่วงนะครับ เบื้องต้นนะครับพื้นฐานเหรียญเทวดาเล่นดินจะไม่มีห่วงนะครับ
โอ
เหรียญหลวง้ปู่สวงเทวดาเล่นดินนะครับ
ก็คือ
จะเป็นนั่งชูมือนะครับนั่ง เอียงอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับนั่งชันเข่านะครับ
อ๋อ
ด้านหน้าเนี่ยจะเขียนคำว่าหลวงปู่สวงนะครับ
อืมไม่เออใช่ใช่ใช่
หลวงปู่สวงนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับใต้ยันจะเป็น รุ่นหนึ่งนะครับเขียนด้วยเทวดาเล่นดินนะครับรุ่นนี้จะสร้างปี0นะครับ
อืม
โดยคุณสามารถนางรองและท่านกำนันสัญชัยนะครับ ยุคสมัยนั้นนะครับ
อ๋อยุคเมื่อ20 ปีก่อน
ใช่ครับปี 40 23 ปีนะครับ
ปี 40
เดี๋ยวเรามาดูวิธีดูเบื้องต้นนะครับ ของเหรียญเทวดาเล่นดินนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือเหรียญเทวดาเล่นดินบล็อกตาหวานนะครับบล็อกคอขีดบล็อกแข้งจุดบล็อกดอแตกนะครับ ก็คือเป็นบล็อกเดียวกันครับ
อืม
ซึ่งรวมอยู่ในเหรียญเดียวกันนะครับ เทวดาตาหวานคอขีดแข้งจุดดอแตกนะครับ เดี๋ยวมาดูจุดที่1นะครับจุดคอขีดนะครับ ระหว่าง ด้านซ้ายหลวงปู่นะครับ ที่ อยู่ในช่องนะครับ ตรงไปหามือหลวงปู่ตรงนี้จะมีเส้นคมๆเล็กๆอยู่นะครับ เส้นคมตรงนี้นะครับเหรียญเก๊ยังทำไม่ได้ครับ
อืม
เหรียญแท้จะมีทุกเหรียญนะครับเหรียญนี้ตั้งแต่ดูมานะครับ ก็หลายร้อยเหรียญเหมือนกันนะครับ ยังไม่เจอเหรียญไหนที่ไม่มีนะครับ ต้องมีนะครับ ต้องมีทุกเหรียญนะครับ จุดที่2ด้านหน้านะครับ แข้งจุดนะครับคำว่าแข้งจุดนี้ แข้งจุดนี้ก็คือ ตรงหน้าแข้งหลวงปู่นะครับ บนตัวหอหีบ จะมีจุดไข่ปลาเล็กๆติดกับแข้งครับ จุดไข่ปลาจุดนี้จะคมมากครับมีทุกเหรียญในเหรียญแท้นะครับเหรียญเก๊ก็มีนะครับจุดนี้เหรียญเก๊ก็สามารถทำได้ครับเหรียญเก๊ นะครับแข้งจุดตรงหลังเท้าหลวงปู่ขาขวาตรงนั้นก็มีจุดเป็นหลุมลงไปถ้ามีจุดตรงนั้นเป็นเหรียญเก๊นะครับ คือความเข้าใจต้องแยกให้ออกว่าแข้งจุดตรงไหนนะครับแข้งจุด ที่มีจริงก็คือบนหอหีบนะครับจุดที่3หลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญนะครับ ดอแตกนะครับ ตรงดอเด็กคำว่าเทวดานะครับจะ วงด้านในจะเป็นซ้อนๆนะครับ เหรียญนี้เก๊ก็มีนะครับเหรียญแท้ก็มีนะครับอันนี้คือพื้นฐานในการดูเบื้องต้นนะครับครับ สุดท้ายขอฝากนะครับ วัตถุมงคลนะครับปี 2563 นะครับเป็นเหรียญเทวดาเล่นดิน2นะครับ จะสร้างโดยกลุ่ม แอดมินหลวงปู่สวงนะครับหลายๆท่านรวมตัวกันนะครับและตัวกับผมเองนะครับและยังมีทีมงานอีกหลายท่านที่รวมตัวนะครับขออนุญาตจัดสร้างออกในนามวัดกกจานอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับโดยหลวงพ่อพระอาจารย์จักรวาลนะครับมหาปัญโยนะครับ เหรียญเทวดาดินรุ่น2นี่ ทางแอดมินกลุ่มนี้ให้ลุ้นถึงเนื้อทองคำเลยนะครับ
ไม่ทราบว่า เหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินรุ่น2เนี่ยนะจะเปิดให้จองเมื่อไหร่ครับ
เหรียญเทวดาเล่นดิน2นี่ทางแอดมินกลุ่มหลวงปู่สวงนะครับ เปิดให้จองนะครับลุ้นถึงเนื้อทองคำนะครับ
โอ้
ในการลุ้นนี้ ปิดซีลทึบปิดกล่องทึบนะครับเราจะใส่คูปองเข้าไปแนบกับเหรียญ
อ๋อ
ทองแดงนะครับ ถ้าเปิดเจอนะครับ เหรียญทองแดงจะมีทุกซองนะครับเราจะใส่คูปองเข้าไป ถ้าเปิดเจอคูปองนะครับ
โอ้
คุณส่งมาคุณจะได้รับ
ก็ได้รับเหรียญทองเลยโอ
เหรียญทองคำใช่ครั้บ
เหมือนกับเป็นผู้โชคดี
ก็คือจะ ใช่ครับเป็นคูปองแนบไปครับก็คือในการปิดซีลปิดทึบทางแอดมินเคย
อืม
ทำงานด้านนี้มาและผ่านมาหลายๆรุ่นนะครับ
โอ้ก็คือ
เป็นการโปร่งใสแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวเลยครับจอง
อื มใช่ใช่ใช่โอเค
180 บาทลุ้นถึงทองคำนะครับและยังลุ้นอีก10รายการนะครับ
โอ้โห
มีลุ้นเนื้อเงินนะครับลุ้นเนื้อเงินเนื้ออัปปาก้าเนื้อนวะนะครับ
อ่า
หลายๆเนื้อพิเศษอีกให้ลุ้นครับ
โอ
มูลค่า
้
จอง180 บาทนะครับ
เป็น รางวัลก็โอเคเนาะก็
ครับ ขอฝากด้วยนะครับฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ
<laughs>
ฝากให้ร่วมจองนะครับติดต่อทางเฟซขุนแผนเมืองพินนะครับและกลุ่มหลวงปู่สวงนะครับ
ครับ
เทวดาเล่นดิน2นะครับขอสืบสานตำนานต่อไปนะครับพิเศษสุดคือจะมีนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นมวลสารหลอมละลายลงไปในเทวดาเล่นดิน2นะครับ
โอ้โหนี่
จะ
เป็นต้นอย่าง
เอาเหรียญรุ่น1มูลค่า 20,000 บาทนะครับ หลอมละลายลงไปใช่ครับเป็นมวลสารนะครับเหรียญรุ่น1 นะครับหลอมลงไปในรุ่น2นะครับ
ใส่ไปล้อมกัน อยู่ในเหรียญรุ่นสองโอ้ อื ม
ให้ผู้ที่มีปัจจัยเช่าหา เหรียญรุ่น1ไม่มีงบที่จะซื้อนะครับ
อืม
ให้สามารถ นำเหรียญรุ่น2 ไปห้อยแทนได้นะครับพิธีปลุกเสกนี่จะไม่ต่ำกว่า5พิธีครับ
โอ้โห เยี่ยม อืมในฐานะนั้นนะถ้าใครเป็นผู้โชคดีก็จะได้รับ
ครับ ใช่ครับ
คูปองที่ว่า ได้รางวัลใหญ่ก็คือเหรียญทองคำหลวงปู่สวง
ทองคำ ใช่ครับมูลค่า
โอ้โห
ถ้าจองก็ 45,000 บาทครับมูลค่าจอง
โอ้โหไม่ใช่น้อยเลยนะอืม
ครับ
หลวงปู่สวงมิใช่นามสมมุติ ท่านเป็นพระเหนือสมมุติ เกินกว่าคำพูดเกินกว่าคำบรรยาย อยู่นอกเหนือสิ่งต่างๆอย่างสิ้นเชิง ซึ่งผู้ที่มีจิตศรัทธาเท่านั้นที่จะสัมผัสได้ เรื่องราวต่างๆที่ได้ผ่านสายตาของท่านมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม